สวัสดีครับ เอาเลยเหรอครับ สวัสดีครับ ท่านคณะกรรมการ ตัวผมนั้นหรือคือครูเท่ผู้เบิกบาน ครูสันติสุข ชูกำแพงนะท่าน เกิด 30 ตุลาปี 2535 และตอนนี้หนากระผม 30 ขวบ เป็นครูมานานไม่เคยรู้สึกเจ็บปวด อายุราชการ 6 ปี 3 เดือนสนุกกับการสอนชอบพัฒนาอย่างยิ่งยวด ตอนนี้ผมสอนที่โรงเรียนบ้านแต้ ประชาบำรุงสนุกมากไม่ได้แย่ สังกัดสพปศรีสะเกษเขต 2 แต่เราไม่เป็นรองคือที่หนึ่งอย่างจริงแท้ ส่วนเรื่องผลงานผมก็มีมาเสนอ เอาอันล่าสุดที่ได้ประสบพบเจอ แข่งภาพยนตร์สั้นต้านการทุจริต พิชิตระดับดีเยี่ยมของสพฐนะ ไปดูผลงานไปชมตัวอย่างกันนะครับ ตัดสลับ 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 เอ๊ะ อ้าว
เดวิด เธอโกงข้อสอบทำไม ถ้าฉันเป็นเพื่อนเธอนะ ฉันจะไม่เล่นด้วยกับเธอเลย เป็นเสนียดจัญไร
ตัวอย่างต่อไปนั่นคือคลิปการสอน ถ่ายทั้งแนวตั้งและมีทั้งแนวนอนลง TikTok YouTube โปรดกรรมการจงดูก่อนจะบรรเลงให้ฟังและนั่นคือคลิปการสอน ต่อไปจะอธิบาย เพิ่มเติมพ้องรูป เช่นทเวเทวะปฐวีปฐวีนันนาคำพ้องเสียง เช่นดวงจันทร์ไม้จันทร์ผูกสัมพันธ์ ผิวพรรณเผ่าพงพันนา ประมาณนี้ครับคือสิ่งที่ผมจะแนะนำเรื่องราวครูเท่ครูตัวน้อยๆตาดำๆหวังว่าท่านกรรมการจะโปรดดูแลรับฟังเรื่องราวของกับผมครูสันติสุขผู้งามขำ ขอบพระคุณครับ